สวัสดีครับ เอตั้นธนากรครับ รับบทเป็นพระชัยเชษฐ์ครับ
เป็นไงบ้างคะวันนี้เราได้มาบวงสรวงกันแล้ว
ก็ถือว่าวันนี้เป็นวันที่รอคอยมานานมากๆเลยนะครับ เพราะเราใช้เวลาถ่ายทำซีรีส์เนี่ยไปค่อนข้างนานมากแล้วครับ แล้วก็ถึงเวลาที่เราได้บวงสรวงแล้ววันนี้ก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับ
กับบทบาทที่เราได้รับเป็นยังไงบ้างคะ
เรียกว่าพระชัยเชษฐ์เนี่ยเป็นบทบาทที่ค่อนข้างยากพอสมควรอยู่ด้วย เพราะว่ามันเป็น กษัพระชัยเชษฐ์เป็นกษัตริย์ครับ เราต้อง ต้องคอยพูดกับประชาชน ต้องคอยตะโกนพูดต้องแบบคิดนู่นคิดนี่อยู่ตลอดเวลาครับ แล้วก็ต้องมาคอยระแวงคนในวังอีกว่าแบบเออจะโดนใครลอบฆ่าครับ
แต่ว่าด้วยความที่แบบอายุเราก็ไม่ได้ไม่ได้มากอะไรอย่างเงี้ยแล้วพระชัยเชษฐ์ก็เป็นกษัตริย์ที่แบบสมัยก่อน เราต้องทำการบ้านหนักขนาดไหน
เรื่องกษัตริย์นี่ต้องทำการบ้านหนักมากเลยครับ เพราะว่าเรื่อง ความระเบียบของตัวเองแบบเรียกว่าไงบุคลิกภาพการแบบยืดอกตลอดอกผายไหล่ผึ่งที่แบบผู้กำกับจะคอยพูดกับเราตลอดนะครับ แล้วก็เรื่องคำราชาศัพท์ที่ต้องพูดให้ชัดมากๆเลยครับ ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่แบบยากสำหรับผมเรื่องการแบบใช้คำพูดพูดให้มันชัดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วพอพอเราได้มารับบทเนี้ย การทำการบ้านที่เราบอกว่ามันต้องทำการบ้านเยอะมากๆอะไรเงี้ยเรามีไปแบบศึกษาหรือว่าแบบ หา character ตัวละครมาเพิ่มเติมกับตัวเรายังไงบ้าง
มีไปทำการบ้านกับบทเยอะพอสมควรเลยครับ ก่อนที่จะเปิดกล้องก็อ่านตั้งแต่ อี พี หนึ่งจนแบบตั้งแต่สุดจนถึงที่ได้มาเลยครับ ก็ต้องมีวินัยกับบทวินัยกับบทมากๆเลยครับ เพราะว่าบทค่อนข้างจะยาวของพระชัยเชษฐ์ครับ
แต่ว่าช่วงเวลาที่เรา ต้องอ่านบทอ่ะจริงๆเหมือนน่าจะเป็นช่วงที่เราต้องสอบต้องเข้ามหาลัยด้วย
ใช่ครับ เป็นช่วงที่ต้องสอบเข้ามหาลัยด้วย แต่ก็แบ่งเวลาแล้วก็ทำออกมาได้ดีทั้งสองทั้งสองอย่างครับ
เรียกว่าทำการบ้านหนักทั้งในละครในซีรีส์แล้วก็ในชีวิตจริงเลย
ใช่ฮะ แต่ก็ผ่านมาได้ด้วยดีครับ แล้วตอนนี้ก็จบม หก แล้ว
พอรู้สึกยังไงบ้างแบบพอได้มารับบทแบบก็ถือว่าเป็นบทนำเหมือนกัน เรื่องแรกก็ถือว่าแบบยากมากๆเลย
มันกดดันนะเรียกว่ากดดันดีกว่า เพราะว่าเราด้วยความที่เราเด็กสุดในกอง เรากลัวจะไปแบบถ่วงพี่ๆหรือเปล่า เราก็ไม่ได้มีประสบการณ์มากเท่าแบบพี่นัทพี่ปิงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ในความเป็นเด็กของเราเราโดนแกล้งไหมอยู่ในกอง หรือเราเป็นคนแกล้งเขา
ไม่เราไม่แกล้งใครเราเราเป็นเด็กเราโดนเขาแกล้งอยู่แล้ว <laughs> แต่แต่พี่ๆไม่ค่อยแกล้งอะพี่ๆจะคอย treat อย่างดีเลยครับ ก็จะคอยมาถามตลอดว่าเออแบบกดดันไหมแบบเป็นไงบ้างแบบวันนี้ วันนี้ถ่ายทำทั้งหมดว่าเป็นไงบ้างโอเคไหมอะไรเงี้ยฮะ
ในเรื่องเราเข้าบทกับ character ของตัวละครใครมากที่สุด
อืมจะเข้ากับเจดกับโกศลมากที่สุดครับ ก็จะเป็นพี่ลีกับพี่ปิงครับ
เป็นไงบ้างคะเข้ากับพี่ลีพี่ปิง
พี่พี่ตลกพี่พี่จะคอยแบบอย่างพี่ลีอย่างเงี้ยเขาจะแบบมาแบบกระตุ้นผมตลอดถ้าเวลาผมหาวทีนึงปุ๊บพี่ลีจะตีไหล่หนึ่งทีแล้วก็บอกว่าตื่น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 อะไรอย่างเงี้ย
ตีไหลหนึ่งที
มีมีมี set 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 สักทีนึง
reset เลย reset แบบป้าหนึ่งที
ใช่
แต่ว่าพี่น่ารัก
ใช่พี่พี่น่ารักมากครับคอยแบบถามตลอดแล้วพี่ปิงกับพี่ลีก็แบบบางทีก็ไปส่งที่บ้านด้วยเพราะว่าแบบผมยังขับรถไม่ได้แล้วก็อยู่ไกลโลโยโลอยู่ค่อนข้างไกลครับ
แล้วพี่ๆก็คอยไปรับไปส่ง
ใช่ฮะ
อุ้ยน่ารักมากอ่ะให้แบบเมาเมาแบบเมาพี่ปิงหน่อยเวลาแบบเราเราอยู่กับพี่ปิงอะไรอย่างเงี้ยเออเมาพี่ปิงว่าแบบพี่ปิงเป็นยังไงบ้างเวลาอยู่กับเรา
เมาพี่ปิง ไม่พี่ปิงเหรอไม่มีอะไรให้เมาเลยพี่ปิงพี่ปิงเป็นพี่ชายที่น่ารักและแสนดีกับน้องคนนี้เสมอครับ
พี่ปิงอยู่กับเรากับพี่ปิงอยู่กับพี่นัทต่างกันไหม
ต่างครับแน่นอนอยู่แล้วว่าต้องต่างอยู่กับแฟนอะเนาะ
เฮ้ย พูดได้เลยเหรอ
ไม่พูดได้เลยเหรอ
พูดได้เลยเหรอ
พูดไม่ได้ จุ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 
เฮ้ยอยู่กับ partner
อยู่กับ partner นะครับ partner ของ partner พี่นัทพี่นัทพี่ปิงนะครับ
อ่า
แต่เราแต่เราก็ปิงก็เป็นสายออกกำลังกายเหมือนกัน
ใช่ครับก็เล่นกีฬาเหมือนกันมีชวนพี่ปิงไปตีแบดแต่ว่าก็ยังไม่มีโอกาสยังหาวันว่างกันอยู่ครับ
เราคิดว่าเราสู้เขาได้ไหมเรื่องแบบ
โอ้ยเขาเป็นถึงขั้นโค้ชเลยนะครับเขาเคยเป็นโค้ชมาก่อนเลยนะครับ
เขาเป็นนักกีฬาทีมชาติ
ผมก็ตีได้แบบงูปลาปลาก็เดี๋ยว ไว้ลองชวนพี่ปิงไปตีแล้วลงคอนเทนต์ให้ดูกันดีกว่า
ระหว่างอะไรนะ ระหว่างแบบได้ชวนพี่ปิงไปตีแบดแล้วเราได้ตีแบดกับพี่ปิง เราอ่ะอย่างที่แบบระหว่างได้ชวนพี่ปิงไปตีแบดก่อนแต่ว่าเราได้ไปทำกิจกรรมอย่างอื่นกับพี่ๆคนอื่นก่อนว่าอะไรมันเกิดขึ้นก่อนกัน
อืม คิดว่าได้ไปทำกิจกรรมกับพี่ๆทุกคนแล้วกันนะครับก็น่าจะมีกิจกรรมอะไรให้ทำกันอีกเยอะมากแน่นอนแต่หลักๆคือตอนนี้อยากเล่นบาสครับ <laughs> ใช่
อ่าอย่างที่เราบอกใช่ไหมว่าเราต้องมีแบบปรับบุคลิกเราต้องมีแบบไปฟิตไปทำหุ่นอะไรยังไงบ้าง
อืมต้องปรับบุคลิกเรื่องการแบบเดินหลังตรงอะครับเพราะว่าแบบกกษัตริย์นะครับต้องแบบมีความแบบเรียบร้อยแบบมาดนิดนึงวางมาดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
คาแรค character กษัตริย์ที่ expectation ที่เราได้รับกับตัวเราเนี่ยมันต่างกันขนาดไหน
อืมประมาณห้าสิบห้าสิบแล้วกันเพราะว่ามันก็มีความสดใส ตัวเชเช่ก็มีความสดใสของตัวเองมีแบบความเป็นเด็กของตัวเองซึ่งผมก็มีมุมนั้นเหมือนกันเรื่องแบบเวลาแบบซีเรียสมีแบบความคิดนู่นคิดนี่ก็มีความตรงกันหลายอย่างแต่ว่าเรื่องการปรับก็คือเรื่องการเป็นกษัตริย์อันนี้อาจจะไม่ตรงกับตัวเองเพราะไม่ได้เป็นคนเรียบร้อยขนาดนั้นเป็นคนแบบดีด้าไม่อยู่ไม่นิ่ง
พูดถึงการไปถ่ายทำตาม location ต่างๆเนี่ยคือทุกคนจะพูดเหมือนหมดเลยว่าโอ้ยต้องแบบลุยต้องโดนเจอนู่นเจอนี่ของเรามีอะไรเด่นๆบ้างไหม
มีอะไรเด่นๆแล้วฮะรองเท้าเลยครับรองเท้ามันจะเป็นรองเท้าแบบพื้นแข็งๆแล้วแบบมันครอบมันครอบแค่นิ้วเท้า <laughs> มันครอบแค่นิ้วเท้าอะครับมันไม่ได้ครอบแบบทั้งหมดซึ่งแบบเดินลำบากแล้วก็ต้องเดินแบบในป่าแบบต้องเดินตลอดเวลาเลยครับเพราะว่าเวลาอยู่ในกองไม่ได้เป็นรองเท้าเลยอะไรเงี้ยครับ
แสดงว่าบทของเราส่วนใหญ่ก็คืออยู่ในป่า
อยู่ในวังแล้วก็ป่าครับ
ในวังด้วยแล้วก็ป่าด้วย
ใช่ฮะ
เวลาเข้าป่าเราต้องเตรียมตัวยังไงคะ
ยากันยุงครับอย่างแรกเลยอันเนี้ยตอนกลางคืนบอกเลยว่ายุงดุมากแบบ
คนตอบเหมือน
กัดผมแบบทั้งตัวแบบขาผมลายไปหมดเลยอ่ะ
แสดงว่ายุงที่นั่นดุจริง
ดุจริงฮะยิ่งตอนกลางคืนในป่าครับดุมาก
ทุกคนพูดเหมือนกันว่ายุงเยอะยุงกัดเก่ง เออ แล้วเรามีแบบว่าได้ได้เล่นกับเบลเล่บ้างไหม
เล่นกับเบลเล่อะครับต้องบอกก่อนว่า เอ้ย จะ spoil ได้เหรอไม่
สมมติสมมติเป็นเรื่องของเพื่อนอ่ะ
เป็นเรื่องของเพื่อน เหมือนจะไม่มีความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องอะไรกันเลย <laughs> อะไรเป็น feel feel นั้นก็อาจจะมีซีนด้วยกันหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ก็ต้องรอติดตามนะครับ นี่นิดเดียวนิดเดียว
พูดถึงงานในอนาคตหน่อยเรามองด้วยความตอนนี้เราอะเพิ่งเข้ามาเรามองอนาคตวงการบันเทิงยังไงบ้าง
มองอนาคตของซีรีส์เรื่องนี้เหรอครับในในวงการของผมของตัวเราก็ตอนนี้เป็น
เอ่อ ของตัวเรา
โอกาสดีมากๆครับที่ผมได้รับบทซีรีส์เรื่องฉันนี่แหละท่านขุนที่สวยที่สุดนะครับก็ อนาคตจะเป็นยังไงไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าก็อยากจะมีผลงานซีรีส์อยากจะมีเพลงเป็นของตัวเองครับ ก็สาธุขอให้มี
เออถ้าพูดถึงเรื่องของการแสดงเนี่ยมันมีบทบาทไหนที่เรามองในอนาคตแบบอยากเล่นอยากลอง
อยากลองเล่นซีรีส์วายลองอาจจะได้แบบเป็นคู่หลักเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ก็อยากลองมีบทบาทแบบนั้นดูครับ
จริงอันนี้ก็ซีรีส์วายนะ
ครับซีรีส์นี้ก็เป็นซีรีส์วายแต่ผมอาจจะยัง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 
แต่ว่าเรายังไม่มีคู่เลย แล้วถ้าบทบาทเราอยากได้เป็นแบบรักโรแมนติกหรือว่าแบบโหดโหดแบบเศร้าไปเลย
ผมอยากได้รักโรแมนติกนะแบบผมรู้สึกว่าเออถ้ามันเป็นรักโรแมนติกอาจจะมีแบบทะเลาะทะเลาะกันบ้างแต่ว่าแบบก็เป็นความเข้าใจของกันและกัน
เราอยากเป็น green flag ไหม
อะไรครับ
ธงเขียวเลย
ขอเป็นหนุ่ม green flag ครับ <laughs> ไม่เอา red flag นะเดี๋ยวแบบเดี๋ยวไป
ถ้าถ้าเป็นงานด้านอื่นๆแบบร้องเพลงอะไรอย่างนี้
<laughs> คือต้องบอกก่อนว่าเรื่องร้องเพลงเนี่ยผมก็ ฝึกซ้อมเองอยู่ทุกวันนะครับไม่ว่าจะเรื่องเต้นไม่ว่าจะเรื่องร้องก็รอโอกาสที่จะได้รับแล้วก็จะทำเต็มที่ที่สุดครับ
เรื่องแมวหน่อยอ่ะเราเราเป็นทาสแมวคนหนึ่ง
ต้องบอกก่อนว่าส่วนตัวตอนแรก ไม่ได้เป็นคนอยากเลี้ยงคือผมอยากเลี้ยงแหละแต่ว่าด้วยความที่ว่าผมต้องออกไปทำงานออกไปนู่นออกไปนี่ผมกลัวว่าแบบเออผมจะอยู่กับน้องและดูแลน้องไม่ได้เต็มที่แต่พี่ชายเป็นคนอยากได้ครับแล้วพ่อแม่ก็เลยซื้อให้วันเกิด ครับ ซึ่งแบบพอมีก็รู้สึกว่าโอ๊ย บ้านอบอุ่นขึ้น พ่อแม่แบบรีบกลับบ้านมาเพื่อมาแบบมาหาน้องอะไรอย่างนี้พาน้องออกไปเที่ยวข้างนอก
แต่กลายเป็นทาสแมวที่บ้าน
กลายเป็นทาสแมวไปเลย น้องชื่อมารูนะครับ ก็ฝากติดตามน้องด้วยนะครับ
ก็คือเป็นลูกคนที่สามไปแล้ว
เป็นลูกคนที่สามไปแล้วแม่จะคอยเรียกตลอดนะครับกลายเป็นลูกคนเล็กไปแล้วจากตอนแรกที่ผมเป็นลูกคนเล็ก
แม่เสียงเปลี่ยนไหมเสียงแม่
แม่เสียงแม่เสียงเปลี่ยนบางทีก็ไอ้ลูกแล้วบางทีก็มารู้อะไรอย่างเงี้ย
มีเรียกกินข้าวก็เอาไม่ได้เรียกเรานี่
เวลา <laughs> เวลาเรียกมากินข้าวเร็วลูก
ไม่ได้เรียกเรา
ครับ
แต่แม่ไม่ได้เรียก
แต่แม่ไม่ได้เรียกเราแม่เรียกแมว
มีโครงการตัวที่สองสามสี่ไหม
ตอนนี้ตอนนี้อยากดูแลมารู้ให้เต็มที่ก่อนนะครับ อยากจะศึกษาน้องไปเรื่อยๆก็ น้องน้องเพิ่งจะหนึ่งปีได้ไม่นานนี้เองครับเพิ่งจะหนึ่งขวบ
แสดงว่าขวบที่สองน้องอาจจะเริ่มพูดได้
<laughs> ถ้าพูดได้ก็ดี <laughs> แต่น้องชอบแบบงับเล่นแล้วแบบเอามือมาสะกิดขามานอนซบอะไรอย่างเงี้ยขี้อ้อนเป็นแมวขี้อ้อนครับ
สุดท้ายเลยให้เอตั้นฝากถึงตัวละครของเราหน่อยครับ กับบทพัทยาเชษแล้วก็ให้แฟนๆเอ็นดูรักกับตัวละครตัวนี้กับซีรีส์ของเรา
ก็ขอฝากพระชัยเชษฐ์ไว้ในดวงใจของทุกคนด้วยนะครับ จะเป็นเด็กขี้ซนอะไรก็อยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับ ว่าจะมีผลต่อเส้นเรื่องยังไงนะครับ รับชมตอนแรกนะครับ วันที่ หนึ่ง สิงหาคมนี้นะครับ ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด เวลาสี่ทุ่มสิบห้าครับ และดูเวอร์ชั่น uncut ย้อนหลังได้ที่ไอฉีอี้ เวลาห้าทุ่มสิบห้าครับ และก็เว็บ ไอ คิว ดอท คอม นะครับ
เขาบอกว่ามีขายบัตรนั่งดูด้วยกัน
พรุ่งนี้นะครับวันที่ เก้า กรกฎาคมนะครับ จะปล่อย trailer ตัวเต็ม สาม นาทีครึ่งแบบอิ่มๆ ให้ทุกคนได้ดูกันอย่างแน่นอนนะครับ แล้ววันที่ สิบ เราก็มีลงทะเบียนรวมพลนะครับ วันนี้ตอนบ่ายโมงนะครับผม และวันที่ สิบเอ็ด เนี่ย เวลา สิบ โมงนะครับ ทุกคนอย่าลืมไปกดบัตร First Premiere นะครับ แล้วมาเจอกับพวกเราวันที่ หนึ่ง สิงหาคมกับ First Premiere ฉันนี่แหละท่านขุนที่สวยที่สุดนะครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ